โปรใจคนงบน้อย ใครมีเหรียญ10 1เหรียญมาแลกเอาคันนี้ไปเลยพร้อมกับเงินดาวน์อีก 10,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเณ่อายุน้อย100โลนะจ๊ะ วันนี้นะคะเณเณ่มาคู่กับ Toyota Revo หน้า Rocco นะคะ 4 ประตูตัวตามหาเลยทุกคน ใครที่ไม่ทัน 4 ประตูของเรารอบที่แล้วล็อตที่แล้วนะคะ วันนี้คันนี้ต้องทันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบคันค่ะ ว่าน่าจับน่าจองยังไงและคันนี้รถปี 2019 เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เต็นท์ของเราอยู่ในช่วงการก่อสร้างนะคะ มาดูด้านในคันนี้กันค่ะ มาเร็วๆทุกคนมาเร็วๆอุ้ยเกือบหงายท้อง
เฟนอย่าเพิ่งให้พี่ต้นถอยเข้ามา
คันนี้นะคะทุกคนเณเณ่บอกเลยนะจ๊ะว่าหน้าจอมีมาให้ครบนะคะ สามารถเปิด GPS นะคะ สามารถดู YouTube นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ คันนี้เกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ มีปุ่ม Eco และปุ่ม Power นะคะ เบาะผ้า สวยๆ นั่งกันสบายๆนะคะ พวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย Power และ Multi Function นะลูกค้าจ๋า สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วางสายรับสายได้เลย เดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดนึง เพราะว่ามั่นใจมากว่ารถที่เข้ามานั้นเลขไมล์น้อยนะคะ มั่นใจมากเวอร์แต่ถ้าเลขไมล์เยอะนี่คือโป๊ะเลยนะ ไม่เยอะค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ 34,483 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ 30,000 อ้าวหาย ไม่เป็นไร พี่บอกว่าไม่เป็นไรเราก็ไม่เป็นไร คันนี้เดี๋ยวเณเณ่จะพาไปเดินดูรอบคันพร้อมกับห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้นะคะน่าจับน่าจองยังไง บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา 4 ประตูในช่วงนี้นะคะพลาดไม่ได้เลย อย่างที่บอกนะคะ เหรียญ10 1เหรียญนะคะ ใครมีเหรียญ10 1เหรียญนะคะแลกคันนี้ไปได้เลยนะ พร้อมกับเงินดาวน์อีก 10,000 บาท ไปดูด้านในกัน เอ้ย ดูอยู่ ไปดูห้องเครื่องและข้างนอกกันค่ะ ไปค่ะ สีคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นสีที่หลาย ๆ คนตามหานะคะ เพราะว่าเป็นสีเทาดำนะคะ ตาไฟนี่คือตัวท็อปเลย เพราะว่าตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight มีมาครบเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลอยจากโตโยต้านะจ๊ะ ล้อแม็กเดิมๆ สะดวกต่อการใช้งานเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาลงหลุมนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่แตกง่าย ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นจ้า ฟิล์มติดให้ใหม่ไปเลยค่ะ รอบคันคิ้วมาให้แบบหล่อๆคันนี้นะคะ บันไดด้านข้างมีมาให้ค่ะทุกคน แล้วดูสีรอบคันดิร่องรอยการใช้งานเนี่ยถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่ามีน้อยนะคะ กันชนด้านหลังมีมาให้นะคะ กล้องมีมาให้ด้วยเห็นปะเห็นปะเห็นปะใครถอยหลังไม่เก่งเนี่ยคันนี้ได้เลยนะจ๊ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะคะ เปิดง่ายๆนะคะ แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ รอยอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบรอยชอล์กนะคะ ก็ยังมีอยู่ที่หัวน็อตนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคันนี้นะคะ เดิมๆ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ ไม่มีจกตาสภาพนางฟ้าเข้ามาก็คือให้เห็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างค่ะว่าคันนี้น่าจับน่าจองยังไงบ้าง ส่วนรอยชอล์กด้านข้างไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ามันเป็นพี่ๆทีมงาน QC ของเรานะคะ เช็ครถเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะทุกคนนะ คันหน้าเดิมๆค่ะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ รอยมาร์กนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ รอยชอล์กทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ รอยอาร์คอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ มีครบหมด และอย่างที่เนเน่บอกค่ะว่ารถรอบนี้นะคะที่เข้ามานะคะ warranty จากศูนย์โตโยต้านะคะ ยังมีอยู่คันนี้รถปี 2019 นะคะ ราคา 649,000 บาทนะ รถปี 2019 นะคะ 649 ใครที่หาอยู่รีบมาให้ไวนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าข้องใจเกี่ยวกับการออกรถนะคะ โทรมาเลยจ้าช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง วันนี้นะคะเนเน่ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ